สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องเบิร์ดคุง Channel นะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเบิร์ดใน LINE เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ลงคลิปดึกเหมือนเดิมนะครับจริงๆ จะมาเร็วกว่านี้แล้วนะครับนะกำลังจะเก็บร้านแล้วเนาะแต่ว่าลูกค้าเข้าร้านพอดีเพื่อนๆนะครับก็เลย ได้รับลูกค้านะครับกว่าจะเสร็จเนาะก็ ประมาณเที่ยงคืนได้นะครับมาถึงห้องปุ๊บผมเก็บของก็รีบออกมาอัดคลิปเลยนะ ก็ ใครที่รอคลิปนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับส่วนใครที่ไม่ได้รอก็ไม่เป็นไรเนาะค่อยดูตอนเช้าก็ได้นะครับนะอ่ะโอเคครับวันนี้ก็มาอยู่ที่ จริงๆวันนี้มันก็ไม่ใช่วันอังคารแล้วนะเพื่อนผมอัดคลิปตอนเที่ยงคืนมันเป็นวันพุธแล้วนะครับแต่ว่าอีเวนต์มันมาวันอังคารนะครับนะ ก็เป็นอีเวนต์จี้นะครับซึ่งมีจี้ที่น่าสนใจหลายจี้เลยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีจี้ไหนที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวผมมาแนะนำเพื่อนๆสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับหรือว่าผู้เล่นเก่าที่เพิ่งกลับมาเล่นอะไรอย่างนี้นะก็ ใช้คลิปผมนะครับเพื่อเป็นการตัดสินใจในการทำอีเวนต์ละกันเนาะหรือว่าใครที่ทำอีเวนต์แล้วนะครับก็คอมเมนต์บอกเพื่อนๆหน่อยละกันนะครับเผื่อคนที่มาชมคลิปนะครับก็ จะได้แบบ เป็นแนวทางหรือว่าแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับนะใครปิดเท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยละกันนะ อ่ะโอเคครับวันนี้ไปอย่างเร็วเลยแล้วกันเนาะผมก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะครับลูกค้าเยอะนะอยากพักผ่อนเหมือนกันนะเพื่อนนะ มีร้านค้าลึกลับนะครับรู้สึกว่าจะมีร้านค้าลึกลับอัปเดตเข้ามารอบดึกนะอ่ะ มันเป็นออฟอ่ะเพื่อนนะครับมันเป็นเมกาแสงแห่งเกียรติยศผมไม่รู้เลยนะครับว่า อิเมกา แสงแห่งเกียรติยศตัวนี้นะครับมันมีความสามารถอะไรบ้างเนาะแต่ที่แน่ๆมันมีออฟที่เป็นความสามารถใหม่มาด้วยนะครับ คือผมก็เข้าส่องอีเวนต์แล้วแหละนะครับอยากทำจะขาดเนาะแต่ว่ามันยังอยู่ในเวลางานไง ก็เลยทำอีเวนต์ไม่ได้นะครับ อ่ะโอเคนะครับร้านค้า flash sale มีไหม flash sale ไม่มีนะครับนะ flash sale รู้สึกจะเป็นหินเพชรนะครับแล้วก็เป็นตั๋วแปรรูปเนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับมันน่าจะหมดนั่นแหละน่าจะหมดเที่ยงคืนที่ผ่านมานี่แหละเพื่อนๆนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปอย่างเร็วเลยแล้วกันเนาะ อ่ะผมขออนุญาตเปิดลูกบาศก์หน่อย ได้อะไรบ้าง ได้เหรียญอย่างเดียวเลย อ่ะโอเคได้เพชรมานิดนึงนะครับ อ่ะ โอเคนะครับก็ มาดูกันนะเพื่อนว่ามี อะไรเข้ามาบ้างเนาะ รู้สึกจะเป็นจี้ใหม่ด้วยนะครับนะเป็นจี้ใหม่2จี้นะครับ ความสามารถก็ เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้กันดีกว่านะครับมีความสามารถอะไรเนาะ โอ้เสียงยุงนะเพื่อนๆนะอยู่ข้างนอกยุงโคตรเยอะ จี้ใหม่นะครับจี้ใหม่ประจำอีเวนต์นี้เนาะก็ เป็นตระกูลเกาะลอยฟ้านะครับเป็นตระกูลเกาะลอยฟ้าเนาะ เป็นตระกูลเกาะลอยฟ้านะครับ เกาะลอยฟ้ากับดัก 70% เลือกทอยหน้าหลังนะครับแล้วก็เคลื่อนย้ายทันทีภายในระยะที่ทอยเต๋าเนาะ แล้วก็ มีกับดักสปริงด้วย 65% นะครับก็ง่ายๆเลยเป็นเกาะลอยฟ้ากับดักสปริงนะครับ ถามว่าเอามาใช้กับตัวอะไรตอนนี้คิดไม่ออกเลยอะว่าจะเอามาใช้กับตัวอะไรเพื่อนๆนะครับตอนนี้ คือ meta เนี้ยมันเป็น meta ของเดทเนาะซึ่งเดทเขาไม่ได้ใช้เกาะลอยฟ้านะครับแต่ว่าในอนาคตเนี่ยเราไม่รู้นะครับว่าตัวไหนจะ ใช้จี้นี้นะครับนะ แต่ถ้าใครที่ไม่มีจี้เกาะลอยฟ้าก็ควรทำไว้ก็ดีนะครับแต่ผมน่าจะข้ามนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่า คือ meta เนี้ยผมยังเล่นเดทอยู่นะครับนะแล้วก็น่าจะยังเล่นเดทได้อีกยาวๆนะครับ ก็คิดว่าน่าจะรอ Dark แหละนะครับจี้ชิ้นนี้นะ แล้วก็มี limited ด้วยนะครับเพื่อนๆน่ารักมากนะ เป็นน้องแมวนะครับแล้วก็โอ้โหพื้นหลังโคตรสวยอะนะครับใครมีกำลังเติมนะครับ35 บาทก็เติมเถอะนะสวยนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ก็ค่อนข้างที่จะ standard ไง ทอยหน้าหลัง70นะครับถ้าเป็น Dark ก็น่าจะ75อะไรอย่างเงี้ยนะผมว่าถ้า ใคร ที่รีบใช้นะครับก็ทำไปก่อนเลยนะครับทำก่อนเล่นก่อนนะ Dark มาแล้วก็ค่อยทำอีกก็ได้นะครับเนาะ กว่า Dark จะมาก็อีกเป็นเดือน2เดือนเลยแหละเพื่อนๆนะครับ อีกหนึ่งจี้นะครับที่เข้ามา เป็นแปนนะครับหุ่นไล่กาเนาะ 50% นะครับเมื่อก่อสร้างอาคาร3หลัง ย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืนนะครับไม่แสดงผลบวก10นะครับแล้วก็ มีเมื่อทอยผ่านฝ่ายตรงข้ามนะครับเปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามเป็นหุ่นไล่กาอันนี้เหมาะกับใครนะครับเหมาะกับเดทแน่ๆผมว่านะเหมาะกับเดท แน่นอนนะครับทำไมถึงเหมาะกับเดทคือเดทเขาไม่ได้มีแปนในตัวใช่ไหม เขาไม่มีแปนในตัวเพราะฉะนั้นเขาต้องการแปนนะครับเขาต้องการแปน เพราะฉะนั้นใครที่มีเดทนะผมคิดว่าแปนตัวนี้น่าจะเหมาะกับเดทแหละนะครับและอย่างหนึ่งคือเดทเขามีทอยหน้าหลังในตัวอยู่แล้วนะครับ ซึ่งถ้าได้สาบเข้าไปเนี่ยก็น่าจะ combo อีกนะครับนะเพราะฉะนั้นจี้ชิ้นเนี้ยผมมองว่าน่าจะเหมาะกับเดทเลยนะครับเหมาะกับเดทเลยแหละนะครับ แต่โดยส่วนตัวผมก็ยังไม่ได้ว้าวนะครับนะคือผมมองว่าใช้เป็นบัตรเชิญหุ่นไล่กาแล้วก็ความสามารถของแปนเนี่ยผมว่าใช้เป็นแปนนิรเทศยังน่าจะดีกว่านะครับ น่าจะดีกว่านะ มันแล้วแต่คนชอบอะหรือว่าใครจะใช้เป็นแปนนี้นะครับใครที่ไม่มีแปนนิรเทศเนาะใช้เป็นแปนตัวเนี้ยนะครับแล้วก็เปลี่ยน บัตรเชิญหุ่นไลกาขังฟองหรือหุ่นไลกาเศรษฐีเนี่ยนะครับเป็นบัตร เชิญในประเทศก็ได้นะครับเนาะ แต่ว่าผมรู้สึกบัตรเชิญตัวนั้นมันมี3ความสามารถไงนะ ก็เลยคิดว่า e เซตที่ผมเล่นน่ะน่าจะโอเคกว่านะครับ แต่ตัวนี้ก็น่าจะรอ dark ได้อยู่นะความสามารถถ้าเป็น dark มาเนี่ย ก็น่าจะโอเคกว่านี้นะเพื่อนๆนะครับ ใครรอได้ก็รอนะครับหรือว่าใครที่ไม่มีแปลนเล่นกับเดทผมแนะนำเลยแปลนนี้ผมว่าโอเคแหละนะ มีจี้เลหลังด้วยนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าจี้เลหลังมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างเนาะ จี้เลหลังก็ นี่เลยนะครับหมวกระเบิดนะครับใครที่พลาดระเบิด ของเดทเนาะที่เป็น limited นะครับ ก็สามารถทำ อีเวนต์นี้ได้นะแต่มันก็ไม่ได้เป็นเวอร์ชัน dark นะเพื่อน แต่ความสามารถมันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะไงกับเวอร์ชัน dark นะครับเพราะฉะนั้น อีเวนต์เนี้ยนะครับใครที่ไม่มีหมวกสักใบเลยนะครับผู้เล่นใหม่เนี่ยผมแนะนำให้ทำหมวกก่อนเลยนะครับอันดับแรกนะ คือเราต้องใช้หมวกนะครับเพื่อนๆนะเพื่อควบคุมเต่าให้แม่นยำนะเพราะฉะนั้นคนที่ไม่มีหมวกนะครับควรทำหมวกก่อนนะครับหลังจากนั้นเนาะแล้วเราก็ค่อยมาพิจารณาจี้อื่นนะครับ จี้ไหนล่ะที่ น่าจับตามองนะครับลองจากหมวกนะครับผมมองว่าเป็นเกาะลอยฟ้านะครับซึ่งอีเวนต์นี้มันมีเกาะลอยฟ้ามา2จี้นะครับเป็นเกาะลอยฟ้าราชาที่ถูกในประเทศอันนี้ ดีนะครับ ดีมากนะ ดีเลยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆผมนึกว่าผมปิดแจ้งเตือน Messenger แล้วนะ โอเคนะครับก็เป็น ตระกูล เกาะลอยฟ้านะครับแต่ว่ามีประเทศด้วยอันนี้เอามาเล่นกับ น่าจะตัว แมเรียวเหรอแมเรียวนี้เขาใช้ น่าจะเป็นเกาะลอยฟ้ากักขังจะ work กว่านะครับ ขังคุกอ่ะน่าจะ work กว่าแต่ถ้าไม่มีขังคุกอ่ะ ใช้ตัวนี้ไปก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ใช้จี้ขังคุกตัวอื่นนะ คือรอบนี้มันมีเกาะลอยฟ้ามา2จี้ไงนะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็พิจารณาเอานะครับว่าตัวไหนที่มันเหมาะกับตัวละครที่เพื่อนๆมีอยู่นะครับแน่นอน เกาะลอยฟ้าราชาที่อยู่ประเทศเนี่ยมันเหมาะกับเอลลีนนะครับผมเล่นกับเอลลีนอยู่นะใครที่มีเอลลีนเนี่ยควรจัดนะครับควรจัดเลย Snow Angel นี่มาบ่อยนะครับมาบ่อยมากแล้วก็แทบจะไม่เห็นคนเล่นเลยผมไม่รู้ว่าจะมาทำไมนะ ส่วนไฟปีศาจตำนานเนี่ยอันนี้ก็เห็นสักพักหนึ่งนะครับ พอหลังจากนั้นก็ไม่เห็นแล้วเพราะอะไรเพราะว่าอีลูกไฟอ่ะมันสามารถลบได้โดยพื้นที่ของตัวละครนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ของเดทพื้นที่ยอมลาพื้นที่ไนกี้พื้นที่เกรตาเองนะครับก็สามารถลบได้ เนาะ หรือว่าความสามารถของโอลิมปิกที่อยู่ในแผนที่ที่มันมีรถไถอ่ะนะครับก็ลบได้นะ ใช่ไหมวะน่าจะใช่แหละถ้าจำไม่ผิดนะครับนะ อีกหนึ่งจี้นะครับเป็นบัตรเชิญ drop เนาะซึ่งบัตรเชิญ drop เนี่ยมันเหมาะกับใครนะครับ ถ้าเป็นเดทเนี่ย จริงๆเดทมันมีเคลื่อนย้ายเริ่ม turn เนาะ มันไม่ต้องใช้ drop ตัวนี้ก็ได้อะ เนาะมันไม่ต้องใช้ drop ตัวนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าเราก็มีความสามารถเริ่ม turn ของเราอยู่แล้วนะเราก็สามารถ drop ไปสร้าง landmark ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอีกความสามารถ drop ตัวเนี้ยมันต้องไปตกเมืองก่อนนะครับมันต้องไปตกเมืองก่อนถึงจะสามารถ drop ได้นะ จริงๆเดทมันแทบจะไม่ต้องสร้าง land ก็สามารถฆ่าศัตรูได้เลยนะครับ หรือถ้าใครจะเอาไปเล่นกับเอลินอย่างเงี้ยก็ได้นะครับหรือว่าตัวอื่นนะครับ ผมมองว่าก็ยังน่าสนใจอยู่นะครับบัตรเชิญ drop เนาะ ต่อมานะครับ โล่พิทักษ์ราชาที่ถูกในประเทศนะอันนี้เหมือนจะเอาวนกลับมาขายนะผม คือมันมีช่วงหนึ่งที่ฮอตมากนะครับนะอีบัตรเชิญในประเทศ ไม่ใช่บัตรเชิญในประเทศนี้โล่พิทักษ์ราชาที่ถูกในประเทศเหมือนฮิตในยุคของ ยุคของไนกี้เหรอ ยุคของไนกี้นะครับยุคของเอลีนนะก็น่าจะใช้นะ เนี่ยนะครับแต่ว่ารอบนี้เขาเอากลับมาเลหลังผม ไม่รู้ว่า ตัวในอนาคตเนี่ยเขาจะใช้จี้นี้หรือเปล่านะครับนะ ก็ ใครที่มีเวอร์ชั่นธรรมดาอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำคือมันจะทำทำไมวะมันก็เป็นเวอร์ชันธรรมดาอยู่แล้วใครที่ไม่มีในประเทศนะผมมองว่า เกาะลอยฟ้าในประเทศน่าสนใจกว่านะเพื่อนนะจี้ชิ้นนี้เหมือนมันตก meta ไปแล้วนะครับและอีกอย่างหนึ่งความสามารถมันก็ สามารถใช้จี้อื่นแทนได้นะครับ มันเป็นป้องกันการ ทาสีนะครับแล้วก็ ส่งไปยังเกาะร้างก็คือเนเทศนะครับซึ่งทุกวันเนี้ย ทาสีแทบจะไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับนะ หมวกระเบิดเนี่ยผมมองว่าคนเริ่มเล่นน้อยแล้วนะครับคนหันมาใช้หมวก ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายกันเยอะนะครับเพราะว่ามันเปลี่ยนไปตาม meta เนาะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนอีเวนต์การเล่นนะครับก็แจกเป็นวัตถุดิบเนาะ ประมาณนี้วิธีการสุ่มอ่ะเพื่อนๆวิธีการสุ่มนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะ วิธีการสุ่มนะ เป็นการสุ่มแบบแพ็ค50อีกแล้วเหรอ ใช่ไหม น่าจะใช่นะ สุ่มแบบแพ็ค50อีกแล้วว่ะนะ คือแพ็ค50นี่มาบ่อยมากนะครับเดี๋ยวผมดูดีว่า ผม เฮ้ย มึงกวนกูปะเนี่ยแพ็คฟรีแล้วได้ A บวกนี่มึงกวนกูปะเนี่ยคือผมตั้งใจว่าจะไม่ทำอีเวนต์นั้นเพื่อนดูดิ เปิดแพ็คฟรีแล้วได้ A บวกอ่ะ มึงก็อวยเกิน อ่ะอีกสักแพ็คดิได้ A บวกไหม เฮ้ย ได้ A บวกจริงๆ <laughs> คือถ้ากับผมได้ S 1ชิ้นแล้วนะเนี่ย ผมว่าผมจะไม่ทำนะเพื่อนแต่ได้ A บวกมา2ชิ้นแบบนี้นะ โอ้โห เนี่ยได้ A บวกมา2ชิ้นแล้วอะ เอ๊ะ คืออุปกรณ์เขียนแบบหุ่นไล่กาเนี่ย มันต้องเปิดแพลทินัมว่ะเพื่อนๆหรอ ไม่ใช่ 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 อ๋อ ต้องตามหา B แล้ว B หาจากไหน ได้ของฟรี A บวกมา2ชิ้น แล้วประเด็นผมไม่ได้ซื้อS ไว้ด้วยนะครับ ไม่ได้ซื้อตอนร้านค้าลึกลับที่มันมา เพราะว่าจะไม่ทำไง จี้ในอีเวนต์นี้ที่น่าสนใจก็ ผมมีหมดแล้วอะผมไม่มีตัวนี้นะ ไฟปีศาจตำนานเนี่ย ผมมองว่าผมไม่ชอบนะครับ แล้วก็ Snow Angel นี่ผมก็ไม่ชอบ ส่วนอื่นๆผมมีหมดแล้วนะครับ แล้วก็จี้ใหม่ที่มาเนี่ย ก็ มีอุปกรณ์นี้แหละนะครับ ที่น่าสนใจไปเล่นกับเดทเนาะ แต่ว่า มันไม่ได้ใช้วัตถุดิบ เหมือนจี้นี้อะดิ ใช่ไหม เนี่ยมันใช้ B ซึ่ง B มันต้องสุ่มเหรอ มันใช้ B อะแล้ว B มันได้มาจากไหนวะ เนี่ย แต่ถ้าทำจี้เกาะลอยฟ้ากับดักเนี่ย มันก็ต้องใช้ตั้ง 5S เลยอะ ผมไม่อยากทำอะเพื่อนๆเอาตรงเลย ผมไม่อยากทำอีเวนต์นี้นะ อ่ะโอเคครับ วิธีการสุ่มนั่นแหละนะ ต้องตามหา ถ้าเป็นจี้ใหม่นะครับ ใช้ S 5S เนาะ จี้เก่าใช้ 4 นะครับ ก็วิธีการตามหานะครับ เราจะต้องสุ่มในกล่อง 50 นะครับ เป็นกล่องพรีเมียมเนาะ ตามหาอันนี้อะไรวะ ขนมปังเนย A บวกนะครับ 2 ชิ้น แล้วก็ ขนมปัง บาเก็ตนะครับ A แล้วก็ ขนมแป้งขนมปังนะครับ อย่างละ2เนาะ เพื่อที่จะนำมาแลก S ร้านขนมปังนะครับ ก็นั่นแหละนะครับ ถ้าเป็นจี้ใหม่ใช้ 5S นะครับ จี้เก่าใช้ 4 เนาะ ก็ ลองไปสุ่มกันดูนะครับนะ ใครที่จะทำอีเวนต์เนาะ เดี๋ยวเราไปดูร้านค้ากันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรเข้ามาบ้าง อันนี้ก็จะเป็น skin นะครับ เปลี่ยนเป็น limited เนาะ แล้วก็ อันนี้ก็น่าจะเป็นการันตีในการใช้เงินนะครับ ใครที่ไม่มีเพชรก็ใช้เงินในการทำอีเวนต์ได้ก็น่าจะหมดเยอะนิดนึงนะ อ๋อ ผมเข้าใจแล้วนะครับ EB เนี่ยมันสามารถหาได้จากตัวนี้ด้วยนั้นเพื่อนนะ ก็ ในราคา 0.99 นี่มันกี่บาท 0.99 นี่เท่าไหร่วะ ไม่ถึง 1 เหรียญอะ ก็น่าจะประมาณ 35 บาทปะ ประมาณนั้น โอ้แล้วก็มีเดททดลองด้วยนะเพื่อนนะ 5 วันเหรอ ก็เอาไปลงแรงได้อยู่นะ ไม่ใช่แรงดิ เอาไปลงลีกได้อยู่นะ แล้วก็มีแสงใหม่ที่ผมพูดให้ฟังเนาะต้นคลิปว่ามันมีแสงเกียรติยศเข้ามาใหม่นะครับ ซึ่งเป็นแสง คำเตือน victory นะครับ ก็คือเป็นออฟคำเตือน victory เนาะมี 40% 45 แล้วก็ 50 มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็สลับหลุมนะครับสลับหลุมเหมือน meta หลุมดำจะกลับมาด้วยนะเขาถึงเอาสลับหลุมมานะ แล้วก็ แสงแห่งเกียรติยศหรือว่าออฟแบบเลือกนะครับ มีออกเกาะ เมืองคูณนะครับ ป้องกัน debuff นะ ประมาณนี้แล้วก็แสงเมกะนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ส่วนใครที่อยากเติมออฟนะครับไม่ใช่ออฟดิเติมคอร์สนะครับ ก็ 1,100 บาทนะครับ ถ้าใครรอเลยหลังตัวละครไม่ไหวนะครับ ก็เติมได้เลย วันนี้ก็ค่อนข้างที่จะพูดแบบ วกไปวนมาหรือว่าพูดผิดไป ก็ขออภัยด้วยนะเพื่อนนะครับ เนื่องจากว่า คือทำงานมาเหนื่อยมากนะครับ แล้วก็เบลอๆด้วยนะ ก็ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะ มันก็ดึกด้วยแหละนะครับเพื่อนๆอ่ะ background อะไรก็ไม่มีอัปเดตเข้ามานะครับ เฟรมก็ไม่มีอะไรนะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้นั้นเพื่อนนะ ใครที่ขาด A บวกนะครับ สามารถมาซื้อ 299 ตรงนี้ได้นะ อย่าลืมนะครับ นี่ตรงนี้มันมีนะครับ ทั้ง Event Card แล้วก็ Event G มันสามารถมาซื้อตรงนี้ได้นะ เผื่อใครที่ยังไม่รู้นะครับ โอเค ส่วน Mega Jackpot เนี่ย Mega แสงเกียรติยศเนี่ยนะครับ ผมไม่แน่ใจเลยว่ามัน มีอะไรบ้างไปดูดีกว่าไหม เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันมีไหม สุ่ม กูจะขายทำไม โอ้ย หัวจะปวด ความสามารถเสริมใช่ไหม โอ้ย มันเด้งออกมาทำไมเนี่ย แจ็คพอตเมกาเหรอ แป๊บนึงนานเพื่อนผมขอดูก่อนนะ อ๋อ นี่ไง อ๋อ เป็นออฟ เตือน victory เหรอ 1 ครั้ง เตือน victory ที่จะใช้บังคับไปยัง ป้องกันการบังคับย้าย 70% 1 ครั้ง แล้วก็ 65 skill ป้องกันบังคับย้าย 1 ครั้ง โอ้ออฟดีทั้งนั้นเลยอ่ะ แต่ก็เยอะอยู่นะ คือออฟดีมากนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องสุ่มเอาอะ เออว่ะดีๆนะครับนะ ก็สุ่มเอานะครับนะ คือมันเยอะมากนะ ผมไม่รู้ว่าเรทมันเท่าไหร่นะครับ ก็ ใครที่ชอบแบบ สุ่มนะครับ ก็สามารถทำได้เนาะออฟแต่ว่าผมก็ ไม่น่าทำเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันเนาะคงไม่ได้มาสุ่มแหละเพื่อนๆนะครับ เพราะว่า จะเก็บเพชรทำตัว meta ตัวต่อไปนะครับ ส่วนถ้าเป็นจี้ในอีเวนต์นี้ผมก็ไม่ได้มีจี้อะไรอยากได้เลย ส่วนเกาะ ลอยฟ้า กับดักสปริงเนี่ยผมก็ยังมองว่ามันเฉยๆอยู่นะครับมันเฉยๆอยู่ เกาะลอยฟ้าหลุมดำก็น่าจะยังใช้ได้แทนกับดักสปริงอยู่นะ ถึงแม้ว่ากับดักสปริงมันเอาไปวาง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือด่านเนี้ยมันด่านใหม่นะครับ ด่านลูกเต๋าเนี่ย มาเบิ้ลลูกเต๋าแลนด์มาร์กเนี่ยมันสามารถวางกับดักสปริงได้ก็จริงนะครับ แต่ถ้าในอนาคตด่านที่แบบว่า ด่านแผนที่หน้าอย่างเงี้ย มันจะวางอันนี้ไม่ได้แล้วนะครับนะมันจะวางตรงเกาะล้างไม่ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ผมว่ากับดักสปริงก็ มันก็วางไม่ได้อยู่ดีอ่ะถึงจะเป็นหลุมดำก็วางไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่า ใครที่มีเวอร์ชั่นที่เป็นเกาะลอยฟ้าหลุมดำหรือว่าเกาะลอยฟ้านิรเทศเกาะลอยฟ้าขังคุกอะไรเงี้ยก็ใช้ไปก่อนได้เนาะ รอ dark มาก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าผมยังไม่เห็นตัวไหนที่จะเล่นกับมันเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนนะถ้า พูดผิดหรือว่าวกไปวนมาทางไหนก็ขออภัยด้วยนะเพื่อนนะวันนี้ก็น่าจะเบลอร์นิดนึงนะครับนะน่าจะเบลอร์นิดนึงนะ ก็ค่อย เจอกันอีเวนต์หน้าแล้วกันเนาะนะครับอีเวนต์หน้าวันศุกร์น่าจะมีการ์ด เลหลังแหละผมคิดว่าน่าจะเป็นป้า ฮิลดากลับมาเลหลังนะครับถ้าไม่ใช่ฮิลดานี่ก็น่าจะเป็นลูกอมดาวแล้วแหละนะครับ ฮิลดาผมเนี่ยก็คือแบบ ตั้งแต่มานะครับยังไม่มีเลหลังหรืออะไรเลยนะครับนะผมว่า ป้าเก่งนะเอาไว้มา เก็บรอบหรือว่าอะไรอย่างนี้ได้นะครับนะผมก็ยังเล่นอยู่นะเพื่อนเนี่ยผมก็ยังเล่นเอาไว้เก็บรอบหรือว่า เอาไว้ลง ลงลีกผมก็ลงนะถึงแม้ว่าจะสู้ไม่ได้แต่ว่า เขาก็ยังเก่งอ่ะ เดี๋ยวมาเจอป้าในเมตาหน้านะครับถ้าโคเข้าเนี่ยผมว่ากลับมาแน่นอนนะโอเคครับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละกันนะครับขอบคุณเพื่อนนะครับที่เข้ามารับชมจนจบเนาะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะ สำหรับวันนี้นะครับก็ ฝากไว้แค่นี้นะใครที่ปิดเท่าไหร่คอมเมนต์บอกกันหน่อยละกันนะครับแล้วก็ใครทำจี้อะไรก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ อ่ะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับรักเพื่อนๆทุกคนนะครับ